ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่ลอง
อันนี้ของพี่เกียวเหรอ
ไม่รู้ว่า
ไม่ห่อ ไม่ห่อ เดี๋ยวมีปัญหามันโอ้สั่งแล้ววะ เพลงโสภา เอาล่วงมาแล้วหนึ่งลูกค้าคะเสื้อกีฬาหญิง วันนี้สั่นใครรอแบบกล้ามคุมบาเสื้อกีฬาผู้หญิงลูกค้าปกติกระสอบกล้ามคุมบา 7-8 พันเลยนะ
อย่าไปเปิดประตูหลังนะ
ถ้าแบบว่า
อย่าไปเปิดประตูหลังนะไม่ต้องไปเปิด เดี๋ยวมันร้องแป๊บเดียวมันก็ไม่ร้อง
ตัวนี้คือฉ่ำมาก อุ้ยตายแล้วอะไรวะวันนี้45 กิโลใครสายออกกำลังกายโยคะฟิตเนสนะคะลูกค้าค่ะไว้ซื้อคู่กับป้ายส้มได้นะโยคะลด500ร่วมรายการได้
นี่
คีย์การ์ดมากเลย มันจะเป็นเสื้อกีฬาหญิงแบบรวมนะคะมีทั้งกล้ามคุมบาเสื้อกีฬา
ไป ตายแล้วไป
ปกติ
ไม่เอามา มึงดูมันด้วยเดี๋ยวทำอีก
ตัวรีวิว 4,300 บาท
ตายแล้วกู ตาย
เป็นเนื้อกีฬานะคะลูกค้า
เออสวยมาก
ใหม่มาก
หอมอ่ะ ไนกี้
ตัวนี้เวลาลูกค้าเก็บทีรู้สึกถูกเลยนะ
อันนี้ Under งานแบรนด์เยอะมาก
ถ้าคือจะบอกว่าแบรนด์เยอะมากใหม่มากฉ่ำมากนะคะ
Under ช่ำ
น้องเป็นเนื้อกีฬา
ๆนี่
งานสปอร์ตนะคะลูกค้า ค่ะไซส์พี่แมวพัดลมได้ไหมอ่ะเสื้อมันปลิวเอาไปทางโสภาเลย
เฮ้ยนี่สวย เดี๋ยวบนร้อนอีก
ไม่บ่นละ พี่ทำเป็นที่เป็นคนที่บ่นไปแล้วอะ อะไร
ไม่เหลือ มีใบกุ๊กกุ๊กไก่ไก่
ลูกค้าเป็นเนื้อกีฬานะคะเป็นเสื้อกีฬาหญิงนะ
สวยมากสกินแน่นๆ
งานผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นหญิงล้วน
โอ้ดูดิสกินแน่นๆตับเลย
ราคาน่ารัก
5,000 เท่าไหร่เว้ย
4,500 พอขายตั้ง 5,000 แพงจัง
อ๋อ 4,000
4,500 ซื้อ2ลดอีก500โสภามบวกตลอดเลย
ถุงช็อต
ลูกค้าช่วงโสภามันบวกตลอดเลยลูกค้าใช่ไหม
นี่
ปนแบรนด์นะแม่นา งานดีมาก
ดูไอ้เกรด A A บวก
เอบวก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 ไปได้เลย
A บวกนะเนี่ยดูดิดูคอก็รู้แล้ว
นี่ Under นะคะสวยมาก
สวยมาก
จะมีพวกกล้ามคุมบาร์ด้วยนะลูกค้า
เออนี่ นี่ไนกี้สวยมาก
งาน ลูกค้าใส่ออกกำลังกายสวยๆเลยไนกี้ออกเยอะค่ะไนกี้ออกเยอะมากๆนี่ก็ไนกี้
ไนกี้ ไนกี้
แสงเหรอ
แมทมึงอะโอ้ยไนกี้ละ
ใส่รีวิวลูกค้าดูดิ
ไนกี้
dry skin นี่ลูกค้ากล้าม
ฟิลล่า
ต้องทำอะไรอยู่วะ
ฟิลล่า
แชมเปี้ยน
อะไรวะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แถม
แถมเหรอ
เขาแถมอยู่ พอเราใส่เสื้อมันมีกางเกงใส่ นี่ สวยมาก
มันเป็นหนึ่งในชุดออกกำลังกายหรือเปล่า
เฮ้ยสวยนะ
under นะลูกค้า
นี่โชว์อกด้วยนะเนี่ยไอ้โชว์หลังด้วย
สีแบบ สีคือเขากลัวรถชนเหรอหรือว่าไงลูกค้ามันจะเยอะมากนะหนูจะไปไวนิดนึง
อาดิดาส อุ้ยสวยมาก
นี่คือแบบแสกจริงเลย
เพลงพี่เพลง
แดดเปรี้ยง
เมื่อวานก็ไม่ตก
under
วันนี้แม่งตอนเช้าก็ไม่ตก
ที่บ้านพี่ได้ฝนตกว่ะที่นี่ฝนไม่ตกเลย
ทำนาจะตกแต่มันไม่ตก
งง ตาราง35ฝนตกวันนี้ตกวะ แต่บ้านพี่ก็ตกมานะเนี่ย
ปล่อยมันไปมันก็
พี่มาฝนตกเลยแต่ที่นี่ทำไมมันไม่ตกวะ ลูกค้าคะ 4,300 บาท
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
เนี่ยกล้ามคุมบาร์บางตัวก็จะมีซับให้ด้วยนะคะลูกค้า แบบเผื่อออกกำลังกายเนอะจะใส่ sport bra ข้างในแล้วก็จะใส่อย่างเงี้ยอีกทีบางคนแบบกันโป๊
แชมเปี้ยน
กระสอบหนึ่งประมาณ300กว่าตัวเลยนะลูกค้าค่ะตกตัวประมาณ10 บาท12 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
สีชมพูหวานเจี๊ยบ
โดยประมาณนี้แชมเปี้ยน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เนี่ยคือตัวนี้จะบอกว่าหัวเยอะมากใครแบบขายเสื้อกีฬานะคะลูกค้าเอาตัวนี้ไป
ให้แถมให้ เยอะหนาลูกค้าข่าวว่า
เยอะมาก ขาวๆเยอะเหรอ ฟางไปเรื่อยๆโชว์งานอื่นเดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบดูลูกค้าชอบดูเสื้อสาวอวบ
น้องโอไม่มาโอ้โห ใช่เสื้อส้มอุ้ยกามสวยมาก
แม่ พรุ่งนี้มีของลง200นะ กระซิบอีกละ
อันเดอร์
มีคนถามหาโปโลหญิงล้วน
มีไนกี้อันเดอร์นี่เขามี
พี่นี่ มันปนอยู่ในนี้นะพี่นะ สวยผ้าใหม่ ผ้าใหม่
นี่เกรด A A บวกนะฮะ
เนี่ยลูกค้าผ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ A ธรรมดานะ A บวก
45 2ลด500ผ้าใหม่มากๆแบรนด์ออกดีมากๆนี่แชมเปี้ยนใหม่แล้ว
ช่ำ
ใส่ออกกำลังกายเล่นโยคะฟิตเนสลูกค้าค่ะ เนื้อเป็นเนื้อ กีฬาคือเนื้อไนล่อนนะลูกค้านะ ชิคาโก
สวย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 
ผ้าใหม่ผ้าใหม่
สวยมาก
ตัวนี้สินค้าขายดีค่ะผ้าใหม่
เนมา
ลูกค้าดูไปเรื่อยๆนะเสื้อกีฬาอย่างเงี้ยมันใส่แบบจริงๆใส่อยู่บ้านก็ได้เนาะเป็นเนื้อกีฬานะคะเนื้อกีฬาจะเป็นเนื้อแบบนี้ เรียกเนื้อไนลอนอยากดูงานไหนพิมพ์มานะพี่นะหนูพยายามจะเปิดงานใหม่ๆให้มันแบบ จะได้แบบหมุนเวียนกันเนาะไม่เบื่อผ้าเยอะค่ะพี่ งานเยอะมาก Under กับไนกี้จะออกดีมากๆที่เห็นอะไทเกอร์กับไนกี้อะดีอันนี้คือกล้าม
ใช่ กีฬานี่น่ารักน่ารัก
เนี่ยจะเป็นแบบซับบาร์ข้างในอย่างเงี้ยที่แบบพวกคุมบาร์ค่ะจะเป็นอย่างนี้
ตีกอล์ฟก็มี
บางคนแบบใส่ตัวเดียวแล้วออกกำลังกายไปเลยเพราะว่า มันจะมีบุกอย่างนี้ข้างในให้ด้วย
ใช่ไม่ต้องซักถอดแล้วทิ้งเลยแล้วซื้อใหม่
รวย เอาไปขายเลยเนี่ยถ้ากระสอบกล้ามคุมบาร์อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยสวยมากเลย
7-8 พัน
แพง
ตัวนี้ถ้าลูกค้าเอาไปคัดอะเนื้อกีฬาก็ขายดีอยู่แล้วเพราะว่าแบรนด์เยอะมาก ตัวกล้ามคุมบาร์ก็ขายดี นะคะ กลางไปเลยไม่ต้องรอไอ้ตัวเล็ก พี่ก็ไม่ไหวลูกค้ามันเยอะมากนะประมาณ 300 กว่าตัวนะคะ300กว่า
อันเดอร์นี่สวยมาก โอ้สวยมากดูดิ
แขนสั้นแขนยาวไม่มีแขนมีหมด
หมกอ่ะ
รีบอก
อาดิดาส
แต่คือเนี่ยที่หนูบอกมันใหม่
มีเสื้อน้ำหนึ่งไหมครับ
เสื้อน้ำหนึ่งคืออะไรคะพี่เสื้อยืดเหรอคะ
น้ำหนึ่งไม่มีครับมีน้ำสอง
ของเราไม่มียืดชายนะพี่นะ เพราะฉะนั้นเราจะมีทุกน้ำอยู่ในกระสอบเราไม่มีคัดน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามนะพี่
ลุ้นเอาอะ
รวมน้ำ
รวมหมดเลย อันเดอร์น่ารักมาก
อยากดูสี่ห้าส่วน
สี่ห้าส่วนเหรอนี่เห็นไหมแม่มีแต่แม่รอนี่
ใส่ไม่ได้ผู้หญิง
เนี่ย under เยอะลูกค้า สี่ห้าส่วนป้ายอะไรดี
เยอะแยะมีเยอะแยะ
สี่ห้าส่วนหนูเปิดให้ใจเย็น
เดี๋ยวรอเขามาก่อน
ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ได้เลย เดี๋ยวขอรายการตรงนี้หมดก่อนนะแม่นะ ไปแล้วหนึ่ง มานี่ดิ เข้ามาให้ลูกค้าดูเป็นไรอ่ะ หันหน้าสิวะลูกค้า
<laughs>
ไม่ถึงจอเลยไปละ
ผมชื่อตู่ครับไม่บอกเขาว่า <laughs>
สวยนะลูกค้าบางคนใส่แบบวิ่งจ็อกกิ้งสีอย่างนี้คือรถไม่ชนนะคะพี่วิ่งไปเลยแบบเวลาช่วงโพเพเนาะ
นี่อาดิดาส
บางทีเราไปออกกำลังกายเราวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่
ร้านอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย1ซอย13ค่ะเปิดตั้งแต่9 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะลูกค้าเข้ามาเอาเลย
อันเดอร์สวยมากดูดิโอ้ยสวยสวยสวย
สินค้ามีหลายรายการนี่โคลัมเบีย
ขอแผนที่ที่หน้าเพจได้นะลูกค้า
พยายามรีวิวให้หลากหลาย เพจเรา พยายามรีวิวให้หลากหลายนะพี่นะแต่แม่ๆก็ชอบดูเสื้อสาวอวบกับสี่ห้าส่วนมาก
ไอเราก็งง
ไนกี้ เยอะมากเยอะนะนี่อะไรนะเยอะมาก
บอกกับน้องโอก่อนรันจันเจอน้องโอน้องโอแน่
ใจคอจะใช้เขาอะไรขนาดนั้นวะแค่เขามายืนได้ก็ดีละ เดี๋ยวก็ยืนหลับ
เฮ้ยขอบสวยมากใช่ป่ะพี่อันนี้ขอบน่ารัก
น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก
อ่ะ ไม่ชอบตัดดีกว่า ชอบตัด
เธอใครๆก็ว่าเธอ ตัวนี้น่ารักจังเลยลูกค้าค่ะใส่วิ่งเหรอหรือยังไง ฟิลล่าค่ะ มีที่ระบายอากาศข้างหลังด้วย เก๋กู๊ดตัวนี้เหมือนใส่แบบ รัดรูปนิดๆนะใส่หุ่นได้ไหมสาว เอากล้ามไปใส่หุ่นได้เนี่ยอย่างเงี้ยกล้ามลูกค้ามันบางตัวมันเป็นสไตล์หรือไว้ทำอะไรหนูก็ไม่รู้นะแต่หนูเห็นหลายตัวที่เขาทำ
โชว์เลยพี่โชว์เลย แขวนเลย
ราคาละหน้าร้านกับหลังไมค์เท่ากันไหม
อย่างเงี้ย เท่ากันค่ะ <laughs> พี่ราคาที่เราแจ้งหน้าร้านกับหลังไมค์เท่ากันสิพี่ แต่ลูกรีวิวเราจะลดให้นะคะ
โอ้ย Under สวยมาก
Under ค่ะ
นี่
Under กับไนกี้เยอะ
Under
ราคาเท่ากันจาก Adidas
นี่ดีดาก็เยอะแชมเปี้ยน
ใส่แล้วไปวิ่งกับพี่ตูน เชื่อเด็ค่ะ
เสื้อกล้าม
แล้วใส่เสื้ออย่างนี้เอาไปทำอะไรนะที่ลูกค้าเขาหากันนี่มันเสื้ออะไรวะ มันเป็นสไตล์เหรอลูกค้าลักบี้เหรอ
นน
เออลักบี้
ที่กูไม่ปลดเผาอยู่
หนูใส่หุ่นสิลักบี้ ลักบี้กับลักบี้
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ไปทิ้งถังขยะ
มันจะไปไหนก็ไป
นี่ลูกค้าใหม่อีกแล้วแนวแบบระบายอากาศแบบรัดรูปรัดรูปลง
ปล่อย
เราอ่ะไม่ใช่สายสปอร์ตหนูเลยอธิบายไม่ถูกว่ามันคือใส่ไว้ทำอะไรเนาะ
สงสารมัน เอ้ยมันสวยนะพี่เว้ยเนี่ยดูคอดิ
สวยดิ ผ้าใหม่จะตาย
ถ้ามันขึ้นเนี่ยไวมาก
ถ้าปีที่แล้วหนูรีวิวหนูฟันธงสวยสวยสวยโคตรสวยพี่จำท่าหนูได้เปล่าไม่รู้นะแต่หนูทำท่านี้บ่อยมาก
น่ารัก หมดเลยเนาะ
สวยมาก มันคือใหม่มากนะเพราะว่าตัวสกรีนนี้คือ
ดูดิ
ฉ่ำอ่ะ
ช่ำๆเลย
นึกออกไหม
โอ้ยแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนเยอะ Under แชมเปี้ยนเยอะเดี๋ยวไม่ได้โดนเหยียบอีกเดี๋ยวก่อน
อย่าไปชนนะ อย่าไปชนนะ
พิงค์
อยากเจ็บตัวใช่ไหม
อยากขาหัก อะไรอ่ะ บัคคีคืออะไรลูกค้าคะ
เฮ้ยอันนี้สวยนะ เฮ้ยนี่ผมใส่ได้พี่
สโมสรใดๆเหรอ
ผมไม่ได้ปีนี้ด้วย
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่เอากระสอบมาไหม
พิงค์ของพิงค์ค่ะ
กันไว้ตรงประตูได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่ลองใจเลยพี่
ร้องเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ยังลองเลยพี่
สวยนะเนี่ยฟิลล่าอีกแล้ว ลงถังขยะเลย
ใช่เอาไปทิ้งขยะไปเลย ไปปล่อยในวัดไป
ขังไว้ในไมโครเวฟได้ไหม
อุ้ยพี่โต ดู อ้อน
เฮ้ยสวยมาก นี่
เดี๋ยวเหยียบเลยอ้อน
เฮ้ยนี่สวยมากเนี่ย สวย
ลูกค้าผ้าดีมากเลยนะแต่ว่า มันเยอะมากเลยลูกค้า แบรนด์ออกดีนะคะเกินครึ่งหยิบมาเดี๋ยวเนี่ยตัวสองตัวเจอแบรนด์ตัวสองตัวเจอแบรนด์อยู่อย่างเงี้ยนี่มีบอก
สุดเป็ด เออสวยมากโอ้ยงานแบรนด์ดูดิไอ้งานแบรนด์งานไฟห้อย
งานไปหอย
ไฟห้อย
เยอะมากนะพี่นะ
โอ้ยอาดิดาสมาอีกแล้ว
แขนยาวแขนสั้น
นี่สวยมาก
ตัวเล็กโชว์ไปชูสิพี่เจออพี่ทำไม ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะพี่นะ เห็นไหมเอ่ย สะอาดนะคะ ผ้าเขาสะอาดอยู่
ดูอาดิดาสสีเขียวปะ
ยกเลย ยกเลย ไม่ต้องรอ
โอ้โหอาดิดาสนี่สวยมากพี่
ตัวนี้รถใหม่นะพี่นะ แชมเปี้ยนอีกแล้วค่ะ
วิ่งกลางคืนอ่ะ วิ่งกลางคืนอ่ะไม่มีหรอก รถชนฮะ ดู
ไนกี้ค่ะ
แสบตา
ตรงนู้นก็มีจะมาคว้าตรงนี้โสภาอะไรของมึง
เดี๋ยวมันจะหลุด
แย่งพี่เปิ้ล
เออ เนี่ยลูกค้าน่ารักนะ
แชมเปี้ยน
เขาหากันลูกค้าเสื้อกล้ามผู้หญิงอย่างเงี้ย กล้ามกับสายเดียวแล้วใส่คู่กับขาสั้นนักกีฬาสวยมาก นี่คือใส่นี้น่ารักปะ ชอบสี
อืม
ใส่อวบ ใส่อวบเหรอ ลูกค้ามันเยอะมาก ใครเอาตัวนี้ลูกค้าค่ะจริงๆอ่ะ มันจับคู่ได้นะคะ พี่ซื้อไปจับคู่กับโยคะได้เลย นี่ใส่แบบทรงครอปเหรอ
เกงกีฬาเราก็มี
เกงกีฬาก็มี
ใช่
แบบว่าสายผู้หญิงไง สายแบบโยคะ สายฟิตเนสอย่างเงี้ย ก็ ใส่
จัดไป
จับคู่ได้เลยพี่แล้วพี่ไปขายคู่กัน บางคนแบบจับเซ็ตขายไปเลยเนาะ วัดไซส์จับเซ็ตขายไปเลย ผ้าใหม่นะคะลูกค้า ไนกี้ก๊อป
ไนกี้เกาะอะไร
ทำไมอ่ะ ทำไมก๊อปต้องใส่คอปกเพราะอะไร
ไนกี้เกาะ
กันแดดเหรอ ลูกค้าค่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ถ้าจะกันแดดเหรอเลยต้องใส่คอปก ถ้าตีกอล์ฟเหรอ ไม่เคยตีอ่ะ
เป็นตีตะปูนะ
อุ้ย แรงอยู่นะ
ว้าวไป
แรงอยู่นะ เนี่ยลูกค้ากล้ามคุมบาสวยนะ
นี่สวยมากนี่
เล็กใหญ่มีหมดเลยนะ อันนี้อกกว้างเท่านี้เลย
ไม่นะ
ใหม่ดิ เคยเปิดจำไม่ได้เหรอ นี่ก็จำไม่ได้หรอกนะโอ้บอกมาอีกทีนึง
นี่เปิดแต่นี่ไปอะไรนะไปที่ชื่อไอ้อันเคพีไม่ใช่เหรอ
เปิด
เปิดเคพี
แชมเปี้ยนปักตรงนี้น่ารักมาก เป็นแบบว่ามีไอ้นี้ข้างในนี่ไซส์ L มีไอ้นี้ข้างในด้วยลูกค้า ไอ้แบบที่ไม่ต้องใส่เสื้อในอ่ะ support
เนี่ย
มีใส่ support ตัวนี้คือแบบใส่ตัวเดียวเนาะ
เต็มเลย
ไม่ต้องใส่เสื้อใน ไม่ต้องใส่ sport bra นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแบบข้างในให้ทั้งนั้นเลย พวกกล้ามอะค่ะ เขาจะมีข้างในให้แบบเนี้ย
นี่ไงแปะตรงนี้ไง
มียี่ห้ออะไรอะ
ของเด็กเอ้า
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ลูกค้าค่ะ
โอ้ยสวยสวยมากอ้าวแฟนสวยมากนี่สวย
น่ารักดี รีบอก A4 ยี่ห้อเหมือนกระดาษ A4 เออ ใช่ปะ ใครเอาบอกนะไม่พี่นะ ตัวนี้ไม่ได้รีวิวเกือบปีแล้วอะเปิดให้ดูแล้ว
เกือบปีเนี่ยสองเกือบปีกว่า
เท่ากับปีนี้เปิดแล้วนะ
ผมจำได้ว่าเปิดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพี่เคพี
Under ออกดีนะ เปิดนี่แหละมีตอนแรกพี่ก็จำไม่ได้เว้ยนะโอส่งคลิปมา เธอเคยเปิดไม่ใช่เหรอ อ้าว
เฮ้ยนี่สวย
จริงด้วย
พี่ชอบพี่
แล้วรอบนั้นก็คือใหม่ รอบนี้ก็คือใหม่เหมือนเดิม
ไม่ว่ารอบไม่รอบเก่าอีก
ถึงว่าทำไมคะที่ลูกค้าเก็บ10ลูก อ๋อ
เป็นอย่างนี้เอง
สวยจริงๆด้วย เพราะว่าเราเคยเปิดแล้วเราก็ลืม มันสวยมันใหม่จริงๆดอกค่ะ
นี่แชมเปี้ยน
นี่คืออะไรวะเนี่ย เป็นสไตล์เหรอ
ไม่ดมหรอกเลย
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย แชมเปี้ยนไหลเฉียง สบายเฉียง ไม่ใช่แชมเปี้ยนยี่ห้ออะไรวะ เออเขียนพูด
ทานก่อน
ผ่านก่อนลูกค้าอ่านไม่ออก
เรียกไปเขินนี่
นี่ Under สวยมาก
เขินเลย ช็อต feel เขิน
สวยสวยสวยผมชอบ
สวยมากลูกค้าคือใหม่เลยนะ
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ผ้าใหม่ในไซส์ใหญ่นะคะ
สวยมาก
เล็กใหญ่มีหมด โอ้ มีแขนยาวด้วยนะคะ แต่เหมือนจะมีไม่เยอะ ส่วนใหญ่แขนยาวเขาจะเป็นแบบข้างหลัง
อุ้ย
ส่วนใหญ่จะเขียนว่าก๊อปกันมาเลสู้อันสู้ไนกี้
อ๋ออันนี้นี่นี่พี่ Under
Under กับไนกี้ ออกดีค่ะพี่แบรนด์ออกดี ตัวนี้เบอร์1นะคะ ยังไงใหม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง จับคู่กับรายการสินค้าอื่นได้
Under อีกแล้ว โอ้โห
ลูกค้าค่ะ นี่เอเวียค่ะ
Under เยอะมาก
แล้วสกินแน่นด้วยนะ สกินคือใหม่แน่นด้วยนะ ประเด็นสองเอ้ยไม่ใช่200 300กว่าตัวลูกค้าค่ะ เพราะว่าปกติอะเสื้อกีฬาหญิงปนชายประมาณ280นี่ตีไป300กว่าได้เลย เพราะน้องมีกล้ามด้วย กล้ามคุมบาร์ด้วยนะคะ
ซูเปอร์แมนมาได้ไงเนี่ย
เอาเนื้อกีฬา เนื้อกีฬาคือได้หมด
พระซ้ายป้ายกระทิงมายังคะ
คาไซป้ายกระทิงมาแล้วค่ะ คาไซมิกเบลใช่ไหม
เหลือไม่กี่ลูกเองจ้า
มาแล้วจ้า ใกล้หมดแล้วนะจ้า ล็อตใหม่เปิดโชว์ไปแล้ววันก่อน
เหลือไม่ถึง10 โล
ต้องไวนะคะพี่สำหรับป้ายกระทิงอ่ะ เพราะว่าของจะมาอีกประมาณ15วันเลย พรุ่งนี้มีรายการลง200ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะลงให้1,000ลูก อาทิตย์นี้จะลงให้ครบ1,000ลูกไปเลย ลูกค้าจะได้เลือกแบบให้ละรานตา ชุ่มฉ่ำหัวใจ
ไม่ช้ำแล้วพี่ดูอันนี้ช้ำกว่า
ลูกน้องก็ช้ำไปเลยจ้ะ
ไม่
เอากันให้ช้ำไปเลยจ้ะ
ช้ำอยู่แล้วพี่โดนช็อต โดนเยอะ
ช็อตเก่ง ลูกค้าขาผ้าใหม่มากนะ
โอ้สวยนี่เนี่ยแต่ก่อนเราว่าไอ้อย่างนี้ขายไม่ดีอย่างเงี้ยขายดีนะเนี่ย
อยากดูงานไหนพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวน้องเปิดให้นะคะ 4-5 ส่วนอยู่ในรายการ
เนี่ยเสื้อกามอย่างเงี้ยขายดีนะ
หนูจำไว้ 4-5 ส่วนลูกค้าบอก
อ่า
เดี๋ยวจัดการให้
ลูกนี้ติดจองในแชทนะครับลูกนี้
ได้เลยติดอะไรนะโอบอกอ๋อโอเคค่ะ ลูกรีวิวติดจองในแชทได้เลย ถ่ายเอา
สวยมากไม่ผิดหวังอ่ะ
แม่มัน
จอแดน
เอาเถอะเชื่อหนูดิเสื้อกีฬาจะหาใหม่ๆแล้วแบรนด์เยอะๆอะ
ที่หายาก ดูดิ
คือใหม่ในที่นี้ของหนูก็คือสกรีนเขาแน่นนะคะ สกรีนเขาแน่น แล้วแบรนด์เขาเยอะด้วย
Under
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะพี่ดำน้ำปะเนี่ย ไม่ใช่ วางก่อน
นี่อะไรอ่ะไว้ทำอะไรเนี่ย
ใส่
ใส่ AirPods เหรอ ปั่นจักรยานเหรอ
โทรศัพท์ อันเดอ
เนี่ย
ร์สวยมาก
รู้เลยว่าไม่ใช่สายสุขภาพ รู้เลยว่าไม่เคยออกกำลังกาย อับอาย
ยืนงงเลยที่นี่
ค่ะแบรนด์เยอะมากจริงๆผ้าก็ใหม่นะคะ45กิโลตัวนี้เป็นป้ายเขียวเนาะเสื้อกีฬาเราที่ร้านเราจะมีอยู่2 ป้ายป้ายขาวและเขียวนะลูกค้า
บอสเช็คมิดบอสกระทิงพับตรงเท่าไหร่
นั้นไอ้ฟิลล่าไอ้ฟิลล่า
ดอฟออที่หนูเห็นนะส่วนใหญ่คอปกแขนยาวอ่ะจะเขียนข้างหลังว่าก๊อฟ
นี่ฟิลล่า
รู้ละ แสดงว่าเขากลัวแดดกันจริงๆนะเขาเลยแบบต้องใส่แขนยาวเนาะ กับคอปกไว้กันแดดเนาะอันนี้เขียนปะ
โอ้โหโน่นนี่เลยพี่
อันนี้เขียน Nike Pro เฉยๆไม่เขียน Nike Golf
ไหน ไนกี้ซูไนกี้นี่ น่ารัก
ไม่กำลังสงสัยว่าเขาทำคอปกอย่างเงี้ยเพื่อที่กันแดดหรือไม่ อาจจะเป็นได้แต่สกรีนแน่นนะเห็นไหม ผ้าใหม่สกรีนมันจะแน่นอย่างนี้ละแม่ นี่
ก็ซื้อเอา
เห็นเปล่า อันนี้ทำจุดๆด้วยเพื่ออะไรไม่รู้แต่มันแบบหนืดๆเนาะ
แชมเปี้ยน
เขียนไนกี้หมดเลยนะคะ
ไม่แขวนหมดแล้วนะจ๊ะ
สวยมาก เฮ้ยชอบตัวนี้อ่ะสีม่วงด้วย น่ารัก
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเอาออกไป
นี่หวานเจี๊ยบ
ไล่ออก
พอเลย วันนี้
อันเดอร์ไอเอดิดาส
ไนกี้ ไม่ใช่มั่ว ลูกค้าแบรนด์เยอะมากตัวนี้ติดจองแล้วนะคะลูกค้าจองหลังไมค์เรียบร้อยแล้ว
พิงอันนี้พิง
ถ้าไม่อยากออกหน้าไม้ทักหลังไม้ได้นะ
ใช่ไม่ออกหน้าไมค์ทักหลังไมค์ได้ พูดคุยกันได้นะคะหน้าแชท รายการ200พรุ่งนี้มีนะ รอก่อนนะพรุ่งนี้ลงให้อีก200นะฉ่ำๆนะ
เดี๋ยว ลุ้นเอา ลุ้นเอาเลย
ไป วิ่งกับพี่ตูน วิ่งกับพี่ตูนพี่จ๋า กล้ามทุกคนหากันให้ฉ่ำเลยวันนี้
เนี่ยพี่ก็ต้องใส่ตัวเนี่ย
อะไรกัน
จริง
ใส่ไปวิ่งกับพี่ตูน เดี๋ยววันไหนเรียกพี่ตูนเป็นพรีเซนเตอร์ จับ
ไม่ราคาดีป่ะ
วิ่งกับพี่ตูน
คาตัวเขานะครับอุ้ยไม่แล้วตัวนี้แล้ว
รีบอก นะคะ รีบอกแหละ เอา มันเป็นขอบ
เสือฮะเสือไม่ใช่
ทำไมอ่ะมันเป็นแบบขอบด้วยลูกค้าน่าจะน่ารักมาก
นึกว่ามันเป็นเก่ง
เป็นกางเกงไหนดอ เป็นแบบนี้นะแม่เนาะนี่ เอวลอยเอวหนู เปลี่ยน
นี่ซูเปอร์สตาร์ตัวนี้เลย
ใส่ได้แล้วพี่เปิ้ล ใส่ได้หรอ
ใส่ได้ มันยืด
ลองดูดิ นี่รัดคอทำเพื่อแล้ว เล่า
เนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
ใส่ถอดใส่ถอดลูกค้าบอกยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นในหุ่นเลย
ไม่ทันได้เห็นเลยถอดไปแล้วเหรอ มันล้นกล้องเหรอพี่โต้ง
ใช่
อ่ะ
เนี่ยตรงวัน
ลูกค้าบอกยังไม่ได้เห็นเลยในหุ่น
อะไรกันนะ
ไหนวะ ตัวนี้ก็ต้องใส่มือหนึ่ง
ไปไปไป
ยกมาตรงขาฝั่งเนี้ย
เออ หนูมาตรงนี้อีตัวเล็กถอยไป
อันไอ้ Under อุ้ยสวยอีกแล้ว Under สวยมาก
ลูกค้าน่ารักเนาะเก๋อะขอบอะ
Under อีกแล้ว
เนี่ยดูดิทำไมแบบเนี่ยหมดเลยนะพี่เนี่ย หนูเห็นนะคอปกเขียนก๊อปหมดเลย กันแดดจริงอะ
เฮ้ยขอบพี่
เนี่ย
มาได้เหรอ
ขอบทำไมอะเสื้อกีฬาก็มีขอบเหมือนกันอะ มีขอบออกกำลังกาย
อันนี้ไม่รู้ ใส่ยังไง
คุมบา เนี่ยเองก็โยนอันนี้ไดสกินนะพี่คุมบาข้างในก็จะเป็นซับ
สายนี้ไม่ต้องห่วงหรอกลูก
ข้างในจะเป็นซับเสื้อในอ่ะ
อันเดอร์สวยมาก
พยุงเต้า
ไม่ต้องเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวจะให้เขาดูอันนี้
ข้างในจะมีพยุงเต้าเอาแล้วทำไมสายมันเยอะจังวะ เนี่ยแม่ใส่ยังไงไม่รู้นะสายก็เป็นยังไงข้างในมีพยุงเต้าด้วย
เดี๋ยวเขาจะดู
สวยมากแขวนไม่ได้ละอ้าวป่าย ขอจบด้วยน้องม่วง
โอ้ดีดานี่สวยมากพี่ไม่
แชมเปี้ยนไหน
อาดิดานี่สวยมาก
ไหนวะอาดิดาส
นี่สวยมากดูดิ
เอ้า ไม่ทันได้ดูอาดิดาสสวยมากแขวนได้ไหม แขวนได้ไหม
ไม่ทันละ
ลูกค้าคะ สวยมาก ต้องถ่ายรูปอยู่แล้ว ใครเอาอีกบอกนะคะตัวนี้เป็นป้ายเขียวเขียนว่า Lady Sport 4,500 บาทแบรนด์ฉ่ำมากจริงๆใครรับ แจ้งได้เลยนะคะมีราคาส่งสำหรับ5ลูก10ลูกด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยสวยนี่ตัวสวยมาก กินพุทธแมนแปะ มีอันนี้มีฮูดี้มีตัวหนึ่ง
นี่ดูยางเขาก่อน โอเคขอบคุณค่ะ ถ่ายรูป